สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็นำเอาหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องราวชีวประวัติของท่านฮัดสันเทเลอร์มิชชันนารีที่ไปประกาศ ที่ประเทศจีนตั้งแต่เมื่อประมาณ190 ปีแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกพันธกิจของงานมิชชั่นเข้าไปในใจกลางประเทศจีนซึ่งมิชชันนารีส่วนใหญ่ก็มักจะอาศัยความสบายอยู่แถบทาง ริมฝั่งทะเลตะวันออกนะครับนะแต่ฮัดสันนั้นบุกเข้าไปถึงส่วนกลางของประเทศจีนเพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้คนจีนที่ยังไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐที่นั่นท่านเป็นบุคคลที่น่าสนใจครับด้านจิตวิญญาณและก็ ต้องขอขอบคุณ ขนกบรรณสารหรือ OMF Publisher นะครับที่อนุญาตให้เรานำมาเสนอให้พี่น้องนะครับนะพี่น้องผมก็หนุนใจครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องอ่านด้วยตัวเองด้วยนะครับอย่าเอาแต่ฟังเฉยๆฟังผมแล้วก็อยากเกิดความอยากอ่านซื้อมาอ่านครับแล้วก็มีเวลาไตร่ตรองใคร่ครวญโอ้จะเป็นพระพรอย่างมากจริงๆนะครับนะเมื่อผมเตรียมในเรื่องการแบ่งปันผมก็ได้รับพระพรจากชีวิตของท่านทุกครั้งที่ได้อ่านนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่เป็นเกร็ดที่เรียกว่ามีน้ำหนักมากทีเดียวครับนะอ่านแล้วต้องสะดุ้งต้อง รู้สึกว่าเราจะต้องกลับตัวกลับใจนะครับในเรื่องนี้นะครับ พี่น้องครับเมื่อฮัดสันเทเลอร์ได้ชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเรียกใช้ท่านไปประเทศจีนนั้นครั้งที่แล้วเราคุยกันครับว่าฮัดสันเทเลอร์รู้สึกว่าผมต้องฝึก กล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณ ต้องได้รับการฝึกฝนให้แข็งแกร่งแข็งแกร่งพอที่จะปฏิบัติภารกิจได้นะครับนะท่านบอกว่าพระเจ้านั้นทรงสัตย์จริงและพระองค์ ไม่ทรงไว้ซึ่งความสัตย์จริงไม่ได้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระองค์เองแบบนั้นนะครับนั้นปัญหาของชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าไม่สัตย์ซื่อไม่สัตย์จริงต่อเราแต่เราเองต่างหากที่จะมีความเชื่อเข้มแข็งมากเพียงพอหรือไม่นะครับและฮัสซันก็พูดต่อครับว่าเมื่อผมไปเมืองจีนผมคิดในใจผมคงไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากใครไม่ว่าเรื่องไหนนอกจากพระเจ้าองค์เดียวดังนั้นก่อนก้าวออกจากประเทศอังกฤษผมจำเป็นต้องเรียนรู้ถึงการที่พระเจ้าดลใจหรือเคลื่อนใจมนุษย์ผ่านทางคำอธิษฐานแต่อย่างเดียว โอ้อันนี้ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับพี่น้องนะเขามั่นใจครับว่าไปเมืองจีนเขาไม่มีสิทธิ์จะไปร้องขอต่อใครไม่รู้จักใครเขาจะช่วยเรายังไงแล้วก็ยังไปประเทศที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนออกจากอังกฤษฮัดสันเทเลอร์บอกว่าเขาต้องมั่นใจว่าพระเจ้าเคลื่อนใจมนุษย์นะด้วยการดลใจด้วยการเคลื่อนใจมนุษย์นั้น ด้วยการที่มนุษย์อธิษฐานเพียงอย่างเดียวมันเป็นยังไงในประสบการณ์ชีวิตของเขานี่คือการฝึกบริหาร กล้ามเนื้อฝ่ายจิตวิญญาณของฮัดสันเทเลอร์นะครับฮัดสันบอกว่าเชื่อพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าความเชื่อสามารถเคลื่อนภูเขาได้ แต่เขาไม่แน่ใจว่าความเชื่อของเขานั้นเข้มแข็งพอที่จะทำได้หรือเปล่า ถ้าต้องการให้ความเชื่อเติบโตแข็งแกร่งเขาจำเป็นต้อง งัดมันออกมาใช้บ่อยๆนะครับนะเอาคำอธิษฐานแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าเนี่ยออกมาใช้บ่อยๆอันเป็นการบริหารความเชื่อของเขา และไม่นานต่อมาเมื่อเขาอธิษฐานบอกพระเจ้าอย่างนี้เขาก็มีโอกาสได้ฝึกความเชื่อสมดังใจนึกครับเขาบันทึกบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าเจ้านายแสนดีแสนใจดีของผมที่ฮันนะครับคือคุณหมอที่ สอนเขาในเรื่องการปรุงยาแล้วก็จ้างเขาเป็นผู้ช่วยนะครับนะได้ให้เงินเดือนเขานะครับท่านคุณหมอคนนี้ก็ขอให้ผมช่วยเตือนเขาทุกครั้งเมื่อถึงเวลาจ่ายเงินเดือนเพราะท่านจะลืมครับผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่พูดบอกเขาโดยตรงแต่จะขอพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าช่วยให้เขานึกได้เอง และความเชื่อของผมจะได้ขยายใหญ่โตขึ้น พี่น้องครับ ท่านเชื่อว่าเมื่อท่านเห็นคำตอบจากพระเจ้าในเรื่องอย่างนี้และท่านจะมีความเชื่อมากขึ้นนะครับครั้งหนึ่งครับขณะวันจ่ายเงินเดือนใกล้เข้ามาซึ่งหมอจะจ่ายให้ทีละ3เดือนถึงจ่ายครั้งหนึ่งนะครับ ฮัดสันเทเลอร์ก็อธิษฐานถึงเรื่องนี้อย่างมากพอถึง วันจ่ายเงินเดือนมาถึง หมอฮาร์ดี้ไม่เอ่ยสักคำเดียวเลยครับนะ ฮัดสันเทเลอร์ก็เงียบอธิษฐานต่อไปบอกตัวเองนะครับหลายวันผ่านไปหมอก็ยังไม่นึกขึ้นได้นะครับจนกระทั่งถึงค่ำวันเสาร์นะครับก็มีเงินเหลือเพียงแค่1คราวนะครับนะ อันเดียวนะครับนะเหรียญอันเดียวเองนะครับนะ ถึงกระนั้น ฮัดสันเทเลอร์ก็บอกว่าท่านไม่ได้รู้สึกขัดสนอะไรยังคงอธิษฐานเรื่อยไปไม่หยุด วันอาทิตย์นั้นท่านกลับมีความสุขมากหัวใจเปี่ยมล้นด้วยพระพรเช่นเคยหลังการนมัสการท่านก็ออกไปเยี่ยมเยียนตามบ้านคนจนตอนบ่าย4 ทุ่มและขณะที่กำลังจะกลับบ้านก็มีชายน่าสงสารคนหนึ่งมาขอให้ ผมไปอธิษฐานเผื่อภรรยาซึ่งป่วยจวนจะตายอยู่ที่บ้านผมก็ยินดีไปกับเขาครับระหว่างทางผมถามเขาว่าทำไมไม่ไปเชิญบาทหลวงที่โบสถ์คาทอลิก ที่เขาไปประจำเล่า เขาบอกว่าเขาเชิญแล้วแต่ท่านไม่ยอมมาเพราะเขาไม่มีเงินจ่ายให้ แถมลูกก็กำลังอดอยากด้วยทันใดนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่แค่เหรียญคราวเหรียญเดียวนะครับนะผมไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับนะแต่เป็นเงินอังกฤษนะครับแล้วก็ที่บ้านก็ตอนเช้าก็มีข้าวต้มชามหนึ่งนะครับ กับข้าวมื้อเช้ามื้อหนึ่งเท่านั้นแม่ยังไงก็ตาม ฮัดสันคิดในใจถ้าหาก แลกเป็นเศษ2เหรียญได้เขาจะให้เหรียญหนึ่งกับ ชายคนนี้แล้วเก็บไว้เหรียญเดียวนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องการเหรียญเดียวอย่างน้อยก็มีเงินติดตัวสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีแล้วไม่ค่อยพร้อมจะเชื่อวางใจถ้าไม่มีเหรียญเงินติดกระเป๋าสักเหรียญหนึ่ง ชายคนนั้นก็พาผมเข้าไปในห้องแถวซอมซ่อไต่บันไดเก่าคล่ำคลึ ไปยังห้องรกรุงรัง อนิจจาโอ้โหสภาพที่เห็นตรงหน้าน่าอนาถจริงๆมีเด็กผอมแก้มตอบ 4-5 คนยืนอยู่แม่นั้นนอนละโหยอยู่ในเตียงสกปรกข้างทารกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาได้แค่36 ชั่วโมง 3 วันนะครับเจ้าหนูคลางฮือฮืออยู่ในลำคอแทนที่จะร้องไห้จ้าเหมือนเด็กทารกทั่วไปคือไม่มีกำลังนะครับ ผมคิดในใจถ้าเอาครึ่งคราวนี้ไปแลกเป็น4เหรียญก็คงจะดี นะครับนะเรายินดีแบ่งให้เขา3เหรียญด้วยความเต็มใจเลย เรายินดีที่จะแบ่งให้เลยนะครับแต่ความสงสัยอันน่าชังเนี่ยยังคงขัดขวางผมไม่ให้ยื่นมือออกให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างที่ใจต้องการครับ ไม่แปลกที่ผมหาคำปลอบโยนเขาไม่ได้เพราะผมเองก็กำลังต้องการคำปลอบโยนอยู่เหมือนกัน ท่านพูดไว้อย่างนี้นะครับผมเริ่มพูดกับพวกเขาว่าอย่าท้อใจนะแม้ทุกอย่างดูหมดหวังแต่เรายังมีพระบิดาในสวรรค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักเมตตาอย่างไรก็ตามมีเสียงฟ้องในใจของ ฮัดสันเทเลอร์ว่าเจ้าคนหน้าซื่อใจคด เจ้าบอกว่ามีพระบิดาในสวรรค์ผู้เปี่ยมด้วยความรักเมตตาแต่เจ้ากลับไม่พร้อมจะไว้วางใจพระองค์โดยไม่ต้องมีเหรียญครึ่งคราวนั่น โอ้โหนะครับฮัดสันเทเลอร์บอกว่าผมเกือบสำลักทีเดียว ถ้าหาแลกได้5เหรียญนะผมยินดีให้เขา4เหรียญเลยแล้วเก็บเองไว้เหรียญเดียวแม้จะมีค่าแค่6เพนนีคงจะน้อยมากนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะไว้วางใจในพระเจ้าโดยไม่มีเหรียญ6เพนนีนั้น ในภาวะอย่างนั้นผมพูดอะไรต่อไปไม่ได้เลยนึกในใจว่าอธิษฐานเผื่อเขาดีกว่าเพราะไม่อยากจะคุกเข่าลงร้องวิงวอนแล้วพระเจ้าจะช่วยทั้งเขาและตัวผมเองนะครับเพราะไม่ยากที่พระเจ้าที่จะคุกเข่าลงแล้วก็ร้องวิงวอนแล้วพระเจ้าจะช่วยทั้งเขาและตัวผม คุณขอผมมาอธิษฐานเผื่อภรรยาของคุณไม่ใช่หรือ ผมหันไปพูดกับชายคนนั้นงั้นให้เรามาอธิษฐานกันเถอะว่าแล้วก็คุกเข่าลงครับ แต่พอผมเผยอริมฝีปากกล่าวว่าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ก็มีเสียงในใจฟ้องว่าเจ้ากล้าล้อเล่น เจ้ากล้าล้อเล่นกับพระเจ้าเชียวหรือ กล้าเรียกพระองค์ว่าเป็นพระบิดาทั้งที่เหรียญนั้นยังอยู่ในกระเป๋า ของเจ้าหรือโอ้โหเวลานั้นเกิดการต่อสู้ในใจอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย อธิษฐานต่อไปไม่ได้ถ้อยคำอธิษฐานเหล่านั้นจะมีความหมายอะไรหรือไม่ผมไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยพูดไปอย่างนั้นเองเมื่อยันกายขึ้นด้วยความไม่สบายใจอย่างยิ่ง พ่อผู้เวทนาคนนั้นหันมาพูดกับผมว่า คุณเห็นแล้วว่าเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากขนาดไหนหากช่วยอะไรได้บ้าง หากช่วยอะไรได้บ้างขอโปรดช่วยด้วยเถอะ เพื่อเห็นแก่พระเป็นเจ้า ในวินาทีนั้นเองประโยคที่บอกว่าจงให้แก่ผู้ที่ขอจากเจ้า ก็แวบขึ้นมาในใจเลยครับเป็นคำบัญชาอาญาสิทธิ์ จากจอมกษัตริย์ผมล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าค่อยๆหยิบเหรียญครึ่งคราวส่งให้ชายคนนั้นพร้อมกับบอกเขาว่าคุณอาจจะนึกว่าง่ายที่จะให้ เงินนี้กับคุณแต่ความจริงแล้วนี่เป็นเหรียญสุดท้ายที่ผมมี พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราและเราสามารถวางใจในพระองค์ได้อย่างแท้จริง ทันใดนั้นหัวใจของท่านฮัดสันเทเลอร์เต็มตื้นด้วยความยินดีอุปสรรคที่กีดขวางอยู่มลายหายไปสิ้น พี่น้องครับ ท่านบันทึกไว้ว่าไม่ใช่แม่ผู้น่าสงสารคนนั้นรอดตายคนเดียวหรอกผมก็รอดด้วยถ้าพระคุณพระเจ้ามิได้ชัยชนะในเวลานั้นและผมไม่ยอมเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตคริสเตียนของผมคงล้มคว่ำไม่เป็นท่า ค่ำคืนวันนั้นผมโลดแล่นกลับไปห้องพักด้วยใจเบาโหวงเหมือนกระเป๋าของผม ผมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไปตามถนนมืดมิดไร้ผู้คนผมไม่มีวันยอมแลก ข้าวต้ม ตอนเช้ากับอาหารพระราชาเด็ดขาด ขณะคุกเข่าลงข้างเตียงผมอ้างพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าบุคคลที่เอ็นดูคนยากจนก็ให้พระเจ้าทรงยืม แต่ พระองค์อย่ายืมนานนักนะมิฉะนั้นตอนค่ำพรุ่งนี้ผมจะไม่มีอาหารกิน ผมล้มตัวลงนอนด้วยใจเป็นสุขตลอดคืน รุ่งเช้าขณะรับประทานอาหารมีบุรุษไปรษณีย์มาเคาะเรียกปกติผมไม่มีจดหมายมาวันจันทร์ฉะนั้นจึงออกจะแปลกใจเมื่อเจ้าของบ้านยื่นห่อพัสดุส่งให้ผมดูลายมือที่เขียนจ่าหน้านึกไม่ออกว่าเป็นใครมาจากไหนแกะซองดูก็ไม่เห็นมีจดหมายข้างในมีแต่ ถุงมือคู่หนึ่งและเหรียญทองเลยนะครับเหรียญทองอันหนึ่งกลิ้งตกลงมาบนพื้น โอ้โห ท่านสรรเสริญพระเจ้าอุทานออกมาแบบนั้นเลยฝากไว้แค่12 ชั่วโมง ก็ได้กำไรถึง 400% ฝากไว้แค่12 ชั่วโมงก็ได้กำไรถึง 400% นี่ถ้าพวกพ่อค้าที่ไหนก็ตามรู้เข้าอย่างนี้จะดีอกดีใจสักขนาดไหนพี่น้องครับฮัดสันสรุปว่านับแต่นั้นมาผมตกลงใจให้ธนาคาร ที่เชื่อถือได้ แห่งนี้เก็บรักษาเงินของผมและการตัดสินใจเช่นว่านี้ไม่เคยทำให้ผมเสียใจเลย พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของธนาคารที่เราไว้วางใจได้ที่สุด ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ของฮัดสันเทเลอร์ที่ท้าทายชีวิตของเรา เราพร้อมที่จะ ควักกระเป๋า หยิบยื่นความช่วยเหลือให้คนอื่นขณะที่เรายังไม่มีหรือไม่ ขอพระเจ้าสอนเพื่อเราจะวางใจพระองค์และรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าที่วางใจได้ ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติและการยกย่องขอฝึกพวกเราให้กล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณของเราแข็งแกร่งขึ้นเสมอๆด้วยเถิดขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดนำพาด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับนะเนื้อหาในวันนี้หนุนใจผมแล้วก็ผมเชื่อว่าหนุนใจพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ